ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเคนนี่ ขันทศรี กัลยาณมิตรอแมนดา วงศ์พระจันทร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์ จารุสภา กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา ไซสงคราม กัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ เจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นตัวแทนคณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยคณะประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้าน ได้ส่งใจมาร่วมถวายด้วยความเบิกบานใจ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมกันสร้างต่อไป พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมี ส่วนภาคบ่าย ท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชาและปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งนำอธิษฐานจิตประจำวันและแผ่เมตตา ซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญครั้งนี้ แม้สถานการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายเทนเนสซีค่ะ